สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube มาเด้อจ้ามาเด้อมื้อนี้มากินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่พริกเขียว ใส่บักพริกสี่หน่วยจ้ะตำใส่หน่อไม้จ้ะ เขาเรียกว่ามีผักเขาเรียกแต่ผักหน่อไม้แล้วก็มีสะตอแช่แข็งที่ข่อยเฮ็ดไว้แล้วจ้ะนี่ มื้อนี้อัน บ่ทันได้กินข้าวจ้ะเดี๋ยวสายๆจังสิกินมื้อนี้สิกินแต่อันนี้ก่อนนะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะก่อนสิเบิ่งกินก็เบิ่ง ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เวลาชั่วโมงข่อยอีกยาวไกลคลิปข่อยมันบ่ค่อยมีคนเบิ่ง มาเด้อจ้ามากินข้าว นี่หน่อไม้จ้ะ ต้มหน่อไม้ตำใส่บักหุ่งแซ่บๆข้าวเหยียบข้าวเกรียดีขนาด ก่อนอื่นเริ่ม ขอบคุณค่ะพี่เดือน พี่เดือน ได้เสื้อสวยๆ มาใส่กินข้าวลงคลิปเด้อพี่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่เดือน ขอให้พี่เดือนร่ำๆรวยๆเป็นสาวพันปีแปงสีตลอดไปเด้อพี่เด้อ ให้น้องนุ่งเอาเสื้อมาให้น้องให้นุ่งใส่ลงคลิป สาว Jamriang บ่ค่อยมีเสื้อสวยดอกจ้ะเพราะเขาบ่ค่อยซื้อ บ่ค่อยซื้อเสื้อผ้าใส่ป่ะ บ่อยังหนิใส่เสื้อผ้าบ่เปียง เอาใส่คนเอาให้จ้า
Nachher nach Hause und tust auch für uns was.
มันค่อยเฮ็ดคลิปเว้าโลด ว่าหันว่าย่างไปย่างมาว่าสิเอาน้ำเดี๋ยวค่อยลืม แต่ว่าน้ำก็มีอยู่ดอกว่าจ้ะน้ำ เห็นคลิปซุมเพิ่นกินเผ็ดได้เนาะสะอ่อนแห้งแหม ก็กินบ่ได้จ้ะ ใส่พริก20 30หน่วย40 50หน่วยเว้ย ข้อยมักกินจั่งซี้มันกรอบดี ตอนหน่อไม้ด้วยกัน กินเผ็ดหลายเถาะเนาะจ้า มันบ่ดี ผู้เพิ่นกินได้ลำไส้เพิ่นอาจสิแข็งแรงแล้วเนาะ มันเจ้าของกินเข้าไปเนาะ ต้นหอมค่ะ สีสันบ่ฉูดฉาด แต่ว่าแซ่บแซ่บ ขอบอก เอาคือมันหวานกรอบ กินแล้วสิไปเก็บหมากสตรอเบอรี่ โอ้ บ่แม่น หมากเชอรี่ ก็มาเขาเดี๋ยวของบ่ทันได้หยัง ขาตั้งกล้องข้อยบ่ค่อยได้ อยากได้ไมค์อยู่เด้แต่ว่าข้อยบ่กล้าซื้อข้อยย้านข้อยบ่เวิร์กย้านชื่อเสียง ข้อยผ่านกฎ YouTube ก่อนนะจ๊ะ ต้องซื้อ เล็บก็สีแซ่บแซ่บแซ่บ กินตำบักหุ่งแซ่บ ขนาดใส่พริกสี่หน่วยเลยเนี่ย ก็ยังเผ็ดอยู่ ขี้ร้ายครับ อุ้ยลืมกินสะตอ นะจ๊ะสะตอ ทั้งสะตอทั้งกระเทียม อูดเอาเลยจ้ะ เจ้าจะเข้ามาอูดเอาบ่ กระเทียมใช้สามจีบ สะตอจ้ะ ครับ ว่าสิแนะนำตัวยามใดข้อยก็บ่ได้แนะจักเทื่อ มันบ่ได้จังหวะจ้ะ <coughs> บางคนเขาก็สิเข้ามาบ่จักว่าข้อยเป็นไผมาแต่ไส ลูกเต้าเหล่ากอแม่นผู้ใดเนาะ กินส้มบ่ค่อยแซ่บดอกจ้ะ ข้อยหยิกบักเขือแล้วก็นี่เล็บข้อยฉีก มันเลยแซ่บ มันมีฮูจ้ะ เห็นอยู่ มื้อหลานสาวว่าสิมาหา ก็เลยบ่กินข้าว ถ้ากินพร้อมมัน กินบ่หมดเนี่ย ข้อยสิไว้ถ้าจ้ำกินกับข้าวเหนียวเด้อจ้ะเด้อ เอาว่าข้อยช่วงนี้คือกินแนวกินบ่หมด บ่แม่นบ่หมดข้อยก็บ่เอาถิ่มเด้ อยู่เยอรมันบ่มีแนวถิ่มจักแนวค่ะ มันหุ้งขึ้นมาแช่ตู้เย็นแบบ อยากหามากินอีก อยู่นี่ของแพงจ้ะ ถิ่มบ่ได้ดอก โควิดนำ เงินทองของเขาก็หายากยากจ้ะ มาแล้วจ้ะ ว่ากินน้ำก็บ่กินหรอก ข้อยสิไปกินชานมเย็น ข้อยก็เฮ็ดชานมเย็นไว้ ก็ลืมเอามา พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สาว Jamriang กระถินพลัดถิ่นเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ